อย่าจะมาอ้างว่า ถ่ายแล้ว เดี๋ยว เอฟ ซี จะมาเถียงกันในช่อง แล้วเป็นอะไร
อ่า <laughs> นิทานมาแล้วจ้าทุกคน เมื่อวานช่องแมงงอด <laughs> ช่องพี่จิเล่านิทานบ่มาเด้อเมื่อวานเด้อ วันนี้มาแล้วนะทุกคนนะ <laughs> เขาไปฟังไปมักนิทานก่อนเดี๋ยวนี้คนมันเครียดไง เราก็ไปฟังนิทานดีกว่า นิทานมันก็ดีอย่างมันก็แล้วแต่มันจะไปในการเขียนบทยังไงยังไง อืม เพราะมันคือนิทาน นิทานมันไม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้หรอก เพราะมันคือนิทาน คำว่านิทานมันก็คือไม่ใช่เรื่องจริงนะ ทุกคนก็ไปฟังได้มาแล้ว <laughs> แม่ก็ แม่ก็แล่นเข้าไปก้อนหมู่ เชื่อไหมแม่วิ่งก็ไปฟังนิทาน ตอนที่มันมาหก หกวินาที หกนาทีแรก เออ แต่แม่ไม่ได้ไปคอมเมนต์ แต่รู้ว่าลูกๆแล่นตะพื้ตะพื้เข้าไป โอ้ยแล่นเข้าไป แล่นตำกัน แล่นตำกันไปฟังนิทานช่องพี่จิ <laughs> อย่าเหยียบเล็บคบกันเด้อ <laughs> อย่าส้นแม่ไร อ่า วิ่งกันดีๆ อย่าตำกันล้ม อย่าตำแม่ก็พอละ แม่เฒ่าแล้ว <laughs> โอ้ย จะแม่นพากันเฝ้าแล่น <laughs> เฝ้าแล่นเข้าไป แต่ละคนแป๊บเดียว อืมเดี๋ยวแม่ดูห้านาที ห้านาที ร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งแล้ว แม่พูดเป็นชั่วโมง คนเบิง เท่าไหร่วะ เออ คนดูอยู่ร้อย ร้อยสามสิบบ่ ขนาดเป็นชั่วโมงนะ เออ แล้วก็ แต่ถ้าแม่วิเคราะห์ช่องพี่จิเนี่ย เขาก็เล่านิทาน เขาก็เล่านิทานเก่งนะแม่ว่านะ อืม แต่ถ้ามองอีกทีเขาก็ให้แสงนะ เออ เหมือนเขาให้แสงนะ ช่องพี่จิอะ ลูกไปฟังดีๆดิ อืม เขาให้แสง เขา เขาเหมือนเขาเลี้ยงกระแส เหมือนเขาช่วยนะ บางที ฟังดีๆ ช่องพี่จิไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ เพราะว่าเหมือนเขาให้กระแสหรือให้ ให้แสงแบบนี้ค่ะ อืม เพราะเดี๋ยวนี้จริงคือเท็จ เท็จคือจริง มันเป็นคอนเทนต์ อืม เอ่อ มันไม่มีอะไร ถูกทั้งหมด และก็ไม่มีอะไรผิดทั้งหมด เหมือนตอนนี้ถามว่า การที่เราไปชมช่องพี่จิเนี่ย เออชื่อเพิ่นได้ดอก บ่ได้เสียหายอิหยัง ไปเพราะอยากฟังนิทาน อืม อ่า
ฮัลโหลหมึกกระตอยเนี่ยเขาไม่มีเขามีแบบที่ไม่มีไข่จะเป็นหมึกตัวเล็ก ไม่ได้ผ่าท้อง
เออ ก็ไม่ได้เอามีไข่มีแขกเราก็เอามา
เอาตัวเล็กๆมันตัวเล็กนะหมึกกระตอยเนี่ย
เออ เอาครึ่งกิโลพออืม
เอาครึ่งกิโล
อืม ถ้าฟังดีๆ พี่จิเนี่ย เขาให้แสง เขาให้กระแสนะ อย่าคิดแต่ว่าเขาด่านะแม่ว่า เหมือนเขาจะเป็นโปรโมทป่ะ <laughs> คือโปรโมทแบบใหม่ไง โปรโมทแบบใหม่ คือทำคลิปด่าตัวเองเปล่า อันนี้ไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะ คือโปรโมทแบบเหนือเมฆไง มันไม่มีใครทำ ทำช่องมาด่าตัวเองนี่มันไม่มีใครทำหรอก อืม เขาอาจจะพลิกบทบาทใหม่ก็ได้ เพื่อที่เขานี่แม่ไม่รู้เป็นใครนะ เออ <laughs> มันก็เป็นไปได้อยู่ อาจจะแบบว่า เพราะดูฟังมาฟังไปเหมือนคล้ายๆแบบ เขาก็ให้แสง ให้ ให้กระแส ให้ ให้อยู่ในกระแสน่ะ อืม และเขาก็ไม่ได้ด่าหยาบคายด้วย ฟังฟังดูเหมือนเขาไปอ่านคอมเมนต์มาน่ะ เหมือนเขาเอา เอาเหตุการณ์จากคอมเมนต์หรือจาก ส่วนมากแม่ว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์ แม่ก็เคยอ่านเจออยู่คอมเมนต์พวกนี้ อืม เพียงแต่แม่ไม่กล้าเอามาอ่าน ขยี้เหมือนเขา เขาก็ไม่ได้ขยี้หรอก เขาก็อ่านธรรมดาธรรมดา แต่การนำเสนอของเขามันมีจังหวะ เออ มันน่าสนใจ คนก็เลยไปเบิ่งจังซี่นะคะ อืม เพราะวันนี้เหมือน เหมือน เหมือนคลิปวันนี้อะ เขาก็เอาจากคอมเมนต์มาพูด เออ มาเล่านิทาน มัน มันคอมเมนต์ คอมเมนต์เล่านิทาน หรือนิทาน ผู้เขียนบทก็คือคอมเมนต์หรือเปล่า หรือคอมเมนต์ เพราะแม่เคยเห็นไง มันผ่านตาอยู่ เรื่องราวแบบเนี้ย อืม แต่เขาก็น่าจะเอาไปเป็นนิทานได้ แต่ก่อนน่ะ อะไรแวบๆวะ อืม อืม แต่ก่อนน่ะ มันก็จะมีการแบบ เออ เหมือน เหมือนช่องแม่หญิงน่ะ เหมือนช่องแม่หญิงเนี่ย เวลาแม่หญิงด่า บางครั้งเขามาด่าแม่หญิงก่อน ในช่องนั้นน่ะ อืม แต่ถ้าอีกส่วนหนึ่งที่แม่เคยด่า ด่าแบบ อ่า ลูกๆส่งข้อความมาให้ดูว่า อ่า ตอนนี้เขามีการบูลลี่สโนไวท์นะแม่ เออ อันนั้นแม่ก็ด่าไป อืม แต่เหมือนไปดูของช่องพี่จิ คือเขาเล่าเป็นนิทาน แต่นิทานของเขาอ่ะ มันคล้ายๆในคอมเมนต์ อ่า แต่แม่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่า จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า แต่นี่มันเป็นการวิเคราะห์ต่อจากช่องพี่จิว่า เขาเอาข้อมูลมาจากไหน แต่มันก็มีส่วนคล้าย อ่า อาจจะไม่เหมือนทั้งหมด แต่ คล้ายๆ และหรือพี่จิเขาอาจจะได้ข้อมูลมาส่วนตัวเขา อืม แล้วก็มันมาตรงกับคอมเมนต์หรือเปล่าในนิทานนะ นิทานนะจ๊ะ ยืนยันเด้อ <laughs> นิทานเด้อ นิทานเด้อ วิเคราะห์นิทานนะจ๊ะ อ่า ไปเบิ่งนิทานมากกับมาวิเคราะห์ได้ อันนี้ไม่มี ไม่มีใครเสียหายหรอก เพราะว่ามันคือนิทาน ช่องพี่จิก็คือช่องนิทาน อืม แม่ก็มาพูดถึง วิเคราะห์ช่องนิทานว่า เขาไปเอาข้อมูลมาจากไหน อ๋อ สุดท้ายมันคือนิทานนี่เอง อืม อยู่ที่ว่าจะเขียนบท เพราะแต่ก่อนตอนคดีคุณแตงโมเขาก็เขียน เขียนนิทานมาแล้วเขาก็มาเล่า โอ้ย เล่าอยู่เป็นเดือน คดีคุณแตงโมน่ะ เออ เล่า เล่าแบบเป็นตุเป็นตะ คนนั้นมาเล่าน่ะ นึกถึงคนนั้นแปลบเลยว่ะ นึกว่าจะเป็นคนคนเดียวกัน <laughs> คนนั้นเขามาเล่านิทานน่ะ คดีคุณแตงโมนี่คนดูเป็นแสนนะ เพราะคุณแตงโมก็เป็นคนดาราเนาะ ระดับประเทศเขาดังมานานเลย มันก็เป็นไปได้ เออ คำว่านิทาน มันก็ไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ มันไม่ใช่เรื่องจริง โอเค ทุกคนไปเบิ่งนิทานช่องพี่จีกันต่อกันแล้วกัน สวัสดีค่ะ วิเคราะห์จากนิทานนะคะ ไม่มีอะไร บ่มีหยังดอก มันเป็นนิทาน โอ้ย ทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ